โอ้โห อันดับในพรีเมียร์ลีกมีความหมายแล้วเผลอๆในฤดูกาลหน้าครับอันดับ 5 อาจจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้นะครับ มีรายงานว่าพรีเมียร์ลีกครับนำโด่งเลยที่มีว่าโควต้าพิเศษ UCL นะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีแนวโน้มที่จะได้รับโควต้าพิเศษเพิ่มเติมสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ 2025-2026 ตามผลงานของทีมจากอังกฤษในการแข่งขันระดับยุโรป2ลีกในยุโรปจะได้รับโควต้าเพิ่มเติมสำหรับแชมเปี้ยนลีกครับโดยพิจารณาจากค่าสัมประสิทธิ์ของยูฟ่าซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังนำไปอันดับ1นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ทีมจบอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกนั้นจะได้ไปเข้าร่วมรายการใหญ่ที่สุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องบอกว่าโควต้าพิเศษนี้ครับจะคิดค่าตามค่าสัมประสิทธิ์ของแต่ละลีก อิงจากผลงานของสโมสรใน3รายการแข่งขันของยูฟ่าได้แก่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีก โดยคะแนนค่าสัมประสิทธิ์มาจากผลการแข่งขัน2คะแนนสำหรับชนะและก็1คะแนนสำหรับผลเสมอ จากนั้นครับคะแนนที่สโมสรจากลีกเดียวกันทำได้เนี่ยก็จะถูกนำมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจากลีกนั้นๆไป ยกตัวอย่างเช่นหากพรีเมียร์ลีกมีคะแนนรวม100คะแนนใช่ไหมและมีทีมที่เข้าแข่งขันยุโรปทั้งหมด7ทีมคะแนนเฉลี่ยของอังกฤษจะเท่ากับ 14.28 แล้วประเทศที่จบ2อันดับแรกของตารางค่าสัมประสิทธิ์จะได้รับโควต้าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มเติมในฤดูกาลถัดไปโดยโควต้านี้จะถูกมอบให้แก่ทีมที่จบอันดับสูงสุดนอกเหนือจากโควต้าปกติของลีกนั้นๆยังไงก็ตามครับอย่างในพรีเมียร์ลีกเนี่ยปกติแล้วทีมที่จบอันดับ4หรือว่า4อันดับแรกจะได้เข้าร่วมรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยอัตโนมัติหากมีโควต้าเพิ่มเติมทีมที่จบอันดับ5จะได้สิทธิ์เข้าไปร่วมด้วย สำหรับฤดูกาลนี้ครับ 2024-2025 ทีมที่รับโควต้าเพิ่มเติมได้แก่โบโลญญาอันดับ 5 ของเซเรียและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับ 5 ของบุนเดสลีกา ค่าสัมประสิทธิ์ล่าสุดครับจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์มีดังนี้ครับ 1 อังกฤษนะครับ 106.6 เหลือสโมสรแข่งขัน 6 จาก 7 ทีม อันดับ 2 เป็นอิตาลีครับ 93.2 เหลือสโมสรแข่งขัน 4 จาก 8 ทีม อันดับ 3 เป็นสเปนครับ 89.1 เหลือสโมสรแข่งขัน 6 จาก 7 ทีม อันดับ 4 เป็นเยอรมนีนะครับ 84.0 เหลือสโมสรแข่งขัน 6 จาก 8 ทีม อันดับ 5 เป็นฝรั่งเศสครับ 70.0 เหลือสโมสรแข่งขัน 3 จาก 7 ทีม ถ้าในท้ายที่สุดแล้วพรีเมียร์ลีกได้รับโควต้าเพิ่มเติมทีมที่จบอันดับที่ 5 ในฤดูกาลนี้จะได้สิทธิ์เข้าไปแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ 2025-2026 ทันทีเลย ซึ่งอันดับนี้ครับปัจจุบันคือบอร์นมัธนะครับที่เพิ่งขึ้นมาอยู่อันดับนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลพ่ายแพ้นะครับผมโอ้โหก็ถือว่า รอดูได้เลยนะครับอันนี้อาจจะมี โควต้าเพิ่มเติมนะเป็นโควต้าพิเศษ ที่จะทำให้ทีมเนี่ยได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอันดับที่5นะครับก็มารอดูได้เลยเนาะ เราไปพูดถึงลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยครับโอ้โหไม่ได้พูดถึงนานครับบุคลิกใหม่นะครับไลฟ์สไตล์การไว้ทรงผมอะไรใหม่หมดเมสซี่เนาะ ล่าสุดครับสื่ออย่าง ESPN ครับรายงานบอกว่าผู้ตัดสินขอเสื้อเมสซี่หลังเป่าเกมไมอามี่นะครับ ESPN สื่อกีฬาครับรายงานบอกว่าทางด้านของมาโกออสติสนะครับผมผู้ตัดสินชาวเม็กซิโกเนี่ยเข้าไปขอเสื้อลีโอเนลเมสซี่ภายหลังเป่าเกมอินเตอร์ไมอามี่บุกเชือดสปอร์ติ้งแคนซัสซิตี้ 1-0 เกมแรกนะครับศึกคอนคาเคฟแชมเปี้ยนลีก กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไมอามี่ภายใต้กุนซืออย่างฮาเวียร์มัสเคราโนครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แข่งรายการระดับทวีปบุกคว้าชัยเหนือคู่แข่งร่วมเมเจอร์ลีกเนี่ยโดยเมสซี่วัย 37 เล่นเต็มเวลายิงตัดสินเกมนาทีที่ 56 เสื้อของเมสซี่ครับอาจจะเป็นเสื้อที่เหล่านักเตะแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกต้องการครอบครองมากที่สุดแต่หลังจบเกมวันพุธที่ผ่านมากลายเป็นผู้ตัดสินอย่างออติสนะครับผมเข้าไปร้องขอเสื้อเมสซี่แทนเนี่ยตามภาพเลย แม้เป็นคำร้องที่ขอแปลกประหลาดนะครับแต่เมสซี่ยังยอมตกลงมอบเสื้อแข่งให้กับผู้ตัดสินเม็กซิโกวัย 36 ปีรายนี้ภายหลังทั้งคู่เนี่ยเข้าห้องแต่งตัวไปนะครับ ฝั่งคู่แข่งอย่างแคนซัสซิตี้เนี่ยถูกถามเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วตัวแทนสโมสรนะครับตอบบอกว่า เราแจ้งคอนคาเคฟแล้วก็เมเจอร์ลีกเกี่ยวกับเหตุการณ์หลังเกมกับอินเตอร์ไมอามี่เรียบร้อยเรากำลังรอการพิจารณาเหตุการณ์เพิ่มเติมและดูว่าคอนคาเคฟจะดำเนินการยังไง วันเสาร์นี้ครับไมอามี่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาเปิดบ้านรับมือนิวยอร์กซิตี้ FC นะครับผมก็ถือว่า อันนี้ก็ถือว่า เป็นการขอเสื้อนะครับของแฟนบอลของแฟนบอลของผู้ตัดสิน ชาวเม็กซิโกนะครับในวัย 36 ปีอยากจะได้เสื้อลีโอเนลเมสซี่ ก็เป่าแข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เดินไปหาเมสซี่ พี่ผมขอเสื้อหน่อยได้ไหมนะก็ขอเมสซี่ เมสซี่ฮะ จะขอเสื้อเหรอ เดี๋ยวไปคุยกันในห้องแต่งตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไปเอาไปให้ที่ห้องแต่งตัวอะไรนู่นนะครับเนาะ ก็ถือว่าเนี่ยโอ้โหลุคใหม่ของลีโอเนลเมสซี่ก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการนะครับ โอ้โหดูแน่นปักเลยนะฮะดูมาดเข้มแล้วก็ดูเข้มขรึมคมๆหน่อยนะครับ โอ้โหอันนี้คือสไตล์ของลีโอเนลเมสซี่ในช่วงนี้นะครับก็รอดูได้เลยว่าผลงานในวัย 37 ปีเนี่ยยังก้าวกระโดดยังโดดเด่นไหมนะ ยังถือว่าไปได้ยาวๆหรือเปล่านะครับถือว่ารักษาผลงานมาตรฐานได้แบบ เป็นระดับโลกอยู่แล้วครับเจ้าฟุตบอลอยู่แล้วครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับเนี่ยโอ้โหหล่อเหลาเอาการมาก ก็เพิ่งเตะไปนะก็ถือว่าสร้างสรรค์ผลงานด้วยแล้วสไตล์การเล่นของเมสซี่ก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ไปดูกันที่อีกหนึ่งผู้ตัดสินที่เป็นประเด็นหน่อยอย่างมอนเตโรครับล่าสุดเหมือนใสสะอาดนะครับก็พ้นข้อหาผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับไม่โดนอะไร สมาพันธ์ฟุตบอลสเปนครับแถลงยุติการสอบสวนภายหลังไม่พบว่าโคเซ่มูนูเอรามอนเตโรผู้ตัดสินลาลิกาสเปนมีความเกี่ยวข้องในบริษัทที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับการทำหน้าที่หรือเปล่า ลาลิก้าสัปดาห์ที่ผ่านมามอนเตโรครับเพิ่งสร้างดราม่าแจกใบแดงโดยตรงให้กับจูดเบลลิงแฮมกองกลางจากเรอัลมาดริดก่อนที่เรอัลมาดริดบุกไปโดนโอซาซูน่าตีเสมอ 1-1 เสียตำแหน่งจ่าฝูงต้นสัปดาห์นี้ครับสื่อสเปนเปิดเผยเบื้องหลังมอนเตโรคือผู้ก่อตั้งตาเลตูสปอร์ตสปีเกอร์นะครับบริษัทซึ่งมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับทั้งลาลิก้ายูฟ่ารวมไปถึงสโมสรอย่างแอตเลติโกมาดริดแมนซิตี้แล้วก็เปเช นั่นทำให้มอนเตโรถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีเบื้องหลังผลประโยชน์ส่วนตัวทับซ้อนหรือเปล่าจนทางสมาพันธ์ฟุตบอลเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนพร้อมถอดจากรายชื่อผู้ตัดสินในเกมต่อไปนะครับ สมาพันธ์ฟุตบอลสอบสวนกิจกรรมทั้งหลายของบริษัทที่มอนเตโรมีส่วนเกี่ยวข้องจนได้ข้อสรุปว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรไม่มีมอนเตโรผู้ตัดสินวัย 41 ปีทำหน้าที่ในลีกสูงสุดของแดนกระทิงมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับโพสต์โซเชียลมีเดียยืนยันความบริสุทธิ์และเตรียมดำเนินการทางคดีต่อสื่อที่ลงข้อมูลเท็จให้เสียชื่อเสียงครับ นอกจากนี้มอนเตโรยังไปออกรายการวิทยุในประเทศเพื่อเผยความในใจเขาว่าผมใจเย็นมากและผมต้องการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหลายที่เกิดขึ้น ผมได้รับคำขู่มากกว่า 100,000 ข้อความทั้งขู่ฆ่าและดูหมิ่นถักถาง สิ่งที่ผมทำคือการปิด Account LinkedIn ของตัวเองหมดเลย ผมไม่กลัวเพราะผมไม่มีอะไรต้องปิดบังแต่ครอบครัวของผมเนี่ยคือคนที่ต้องมาเจอความทุกข์ทรมานมากที่สุดพวกเขากังวลมากผมสามารถอดทนรับการใส่ร้ายป้ายสีได้แต่พ่อแม่ผมไม่ควรจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของมอนเตโรนะครับได้เปิดใจแล้วก็ตอนนี้ ก็คือว่าบริสุทธิ์นะครับ ไม่เจออะไรแบบปกปิดหรือว่าไม่เจออะไรแบบที่มันแบบ ไม่โปร่งใสนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรนะครับ ไปดูกันที่เป๊ปกูเดล่ากันหน่อยครับเป๊ปได้เปิดเผยชื่อนะครับ4ทีมที่จะมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ครับยกเรอัลมาดริดเต็งหนึ่ง เป๊ปกูเดล่ากุนซือหัวใสแมนซิตี้ครับได้เปิดเผยชื่อ4สโมสรที่เขาคิดว่ามีศักยภาพพอที่จะคว้าแชมป์รายการ UCL ได้หลังทีมของเขาต้องตกรอบด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดในรอบเพลย์ออฟเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ เป๊ปกูเดล่านะครับมองข้ามอาร์เซนอลจากกลุ่มลุ้นแชมป์ยุโรปและยกให้แชมป์เก่าเป็นตัวเต็งในปีนี้ครับไปบอกว่า แน่นอนว่าเรอัลมาดริดคือหนึ่งในทีมที่เป็นตัวเต็งอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็ยังมีทีมดีๆทีมอื่นอีกมันจะเป็นฤดูกาลที่น่าสนใจในแชมเปี้ยนลีกมากมาดริดมักเป็นตัวเต็งเสมอสำหรับถ้วยนี้แต่ก็มีทีมอื่นที่ทำผลงานได้ดีมากเหมือนกัน นอกจากมาดริดแล้วยังมีอีกหลายทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้บาร์เซโลนาก็สุดยอดเปแอสเชภายใต้การนำของเพื่อนผมหลุยส์ เอนริเก้ก็กำลังมาแรงแต่แน่นอนว่าเรอัลมาดริดคือเต็งหนึ่งนะครับโอ้โหเต็งหนึ่งนะ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปกัวเดล่านะครับได้ออกมา confirm ว่า แล้วก็มีทั้งบาร์ซ่าเปแอสเช นะแล้วก็ยังมีทางด้านของ เรอัลมาดริด นะกำลังมาแรงเลยนะครับก็รอดูได้เลยนะครับว่า ใครจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แต่ทางเป๊ปเองครับเขา มองว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นเต็งหนึ่ง นะเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้เลยนะ ก็ต้องมารอดูครับว่าจะไปฟัดจะไปโอ้โหเอากันสักขนาดไหนแต่มองข้ามอาร์เซนอล มองข้ามอาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ โอเปเชก็น่าลุ้นนะบาร์ซ่าก็ถือว่าเอาเลิกเอาชัยตราหมีก็แข่งโป๊กอ่ะ โอ้หลายทีมน่าสนใจนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูได้เลยแหละน่าสนใจมากแต่เป๊ปเองก็เสียดายที่ทีมต้องตกรอบไป ฝากด้วยนะครับสำหรับ U-Score 365S ครับแจก iPad แจกเงินรางวัล 10,000 แล้วก็ 20,000 บาทนะครับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score 365S ครับมีอันดับหน้าด้วยนะครับทุกท่านทุกคนอย่าลืมนะใครสนใจ ไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับกิจกรรมเริ่ม 1-28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ กิจกรรมเดือนแห่งความรักต้องบอกอย่างนี้เลยนะพี่น้อง ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่อง เอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆเลยนะครับ นั่นแหละบางทีเนาะ อยากให้ผมอู้กำเมืองนะอู้ข่าวเป็นภาษาเหนือบางเตื้อ บางทีก็ไม่ได้คุยครับเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ถ้าฟังเนี่ยเราต้องพูดภาษากลางเนาะ แต่บางคนว่าเอ้ยอู้กำเมืองใส่พ่องอะไรเราก็มีแบบเป็นคำเป็นคำไป แต่ถ้าจะฮื้ออู้กำเมืองหมดจะให้พูดเมืองหมดเนี่ย หรือว่าพูดภาษาเหนือหมดเนี่ย บางคนเขาฟังไม่ออกต้องใจเข้าใจเรานะครับในส่วนนี้แต่พยายามแซมๆจะอู้แซมๆใส่ให้เด้อ